สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูการทำผนังปูนลอฟด้วย WorldLoft สูตรน้ำมันนะครับปูนฉาบขัดมันสำเร็จรูปอันนี้ก็เป็นส่วนของผนังที่ยังไม่ทำนะครับอันนี้เป็นการทำชั้นที่1แล้วก็ทำชั้นที่2นะครับแล้วก็มีการเคลือบแว็กนะครับซึ่ง WorldLoft นั้นนะครับเป็นปูนฉาบขัดมันสำเร็จรูปนะครับอันนี้ผมทำที่ตัวอย่างที่มิสเตอร์เพนท์เมืองนนท์นะครับทำให้ดูครับส่วนแผงด้านบนนั้นจะเป็นสีธรรมชาตินะครับก็จะสว่างสำหรับภายในหรือภายนอกก็ได้นะครับอีกด้านนึงก็จะเป็นสีเทานะครับแล้วก็เว้นไว้เห็นว่าก่อนเคลือบกับหลังเคลือบนะครับอันนี้เป็นแผงตัวอย่างนะครับนี่ครับแผงสำคัญคือแผงนี้ครับแผงนี้จะเป็นแผงที่ทำโชว์ไว้เลยนะครับเผื่อใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมาดูได้นะครับก็ด้านล่างก็วางถังสีไว้ด้านบนก็คือทำด้วย WorldLoft สูตรน้ำมันอันนี้จะเป็นสีเทานะครับก็ช่างรู้คู่บ้านรู้รอบบ้านยินดีต้อนรับแล้วก็ให้คำปรึกษาทุกเรื่องบ้านนะครับมาที่มิสเตอร์เพนเมืองนนท์ครับ 0917893563 หรือ 0951945163 นะครับหรือ Line ID @sunchai แวะเวียนมาดูได้ครับที่มิสเตอร์เพนเมืองนนท์ซอยพิบูลสงคราม 9 ถนนพิบูลสงครามขอบคุณครับ